insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จากปรากฏการณ์ที่พรรคเพื่อไทยสามารถเอาชนะโดยเฉพาะการเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์จากเพื่อไทยสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างรัชนีผลซื่อและจุรีพรสินธุไพรในนามอิสระซึ่งเดิมอยู่ค่ายพลังประชารัฐมากกว่า หนึ่งแสน คะแนนหรือทิ้งห่างคู่แข่งแบบครึ่งต่อครึ่งโดยอาจารย์เชษฐาทรัพย์เย็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีได้วิเคราะห์ถึงผลการเลือกตั้งผ่านเนชั่นทีวีมองว่าเป็นการส่งนัยสัญญาณแรงต่อความหวังในการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยคือหนึ่งเป็นชัยชนะแรกของคุณอุ๊งอิ๊งในพื้นที่แข่งขันสูงทางการเมืองชัยชนะในการออกศึกครั้งแรกของอุ๊งอิ๊งได้เปิดประตูแรกสู่แลนด์สไลด์เนื่องจากผู้สมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะทุกอำเภอแบบเด็ดขาดนำมาสู่การสร้างความมั่นใจและความฮึกเหิมให้ทางอุ๊งอิ๊งผู้นำจิตวิญญาณในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยในการปักธงทุกพื้นที่ในอีสานซึ่งการเลือกตั้งสนามนี้ถือว่าใกล้เลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในประเทศปีหน้าผลทางจิตวิทยาทางการเมืองจะสวิงกลับมาอยู่ฝั่งเพื่อไทยนับจากนี้ทางพื้นที่อีสานและทั่วประเทศ สอง ข่มขวัญพรรคคู่แข่งตัวจริงในพื้นที่อีสานคือภูมิใจไทยอย่างหนักหน่วงชัยชนะรอบนี้บ่งชี้ว่าสายเลือดชินวัตรยังคงขลังและแผลงอิทธิฤทธิ์ในพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูสีในภาคอีสานแม้ครั้งนี้จะเป็นระดับท้องถิ่นซึ่งถือเป็นพื้นที่การเมืองระดับใหญ่ที่สุดในจังหวัดทำให้สะท้อนแนวโน้มการเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในปีหน้าได้สิ่งนี้ส่งสัญญาณแรงถึงพรรคภูมิใจไทยที่จะกวาดสสอีสานให้สะดุดลงเป็นการสกัดแผนการมุ่งสู่จำนวนสสเลขสามหลักอันเป็นเป้าหมายใหญ่ของภูมิใจไทยที่จะเป็นขั้วหลักทางการเมืองในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า สาม ตอกย้ำกระแสขาลงของขั้วรัฐบาลในพื้นที่อีสานผลคะแนนรวมของผู้สมัครเบอร์หนึ่งคุณรัชนีผลซื่อและเบอร์สี่จุรีพรสินธุไพรนับรวมกันแล้วยังไม่เหนือกว่าคะแนนของผู้ชนะคือเบอร์สองเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์พรรคเพื่อไทยซึ่งทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สี่คือบุคคลที่อยู่ขั้วเดียวกันก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นขั้วพรรครัฐบาลจากสายพลังประชารัฐด้วยกันสะท้อนชัดเจนว่าชั่วโมงนี้แนวโน้มผู้สมัครที่มาจากฝั่งรัฐบาลเสียเปรียบต่อฟากเพื่อไทยในพื้นที่อีสาน สี่ การแข่งขันระหว่างผู้สมัครในขั้วรัฐบาลมีแนวโน้มส่งผลเสียมากกว่าได้เปรียบพรรคเพื่อไทยในพื้นที่อีสานที่ผ่านมาพรรคใดครอบครองสสพื้นที่อีสานได้ถือเป็นพื้นที่ตัดสินชัยชนะในการจัดตั้งรัฐบาลยกเว้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นการแข่งขันกันเองของผู้สมัครขั้วรัฐบาลจะทำให้คะแนนเสียงแตกและจะเอื้อต่อการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยซึ่งอาจจะเห็นแบบนี้เกือบทุกจังหวัดของอีสานเช่นกันหากขั้วรัฐบาลเดิมแข่งขันกันเองในทุกเขตเลือกตั้งความได้เปรียบในสนามเลือกตั้งจะตกมาอยู่ที่เพื่อไทยถือเป็นแนวร่วมมุมกลับที่จะส่งให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ คำตอบสุดท้ายที่จะหยุดการแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยคงไม่ได้อยู่ที่พรรคขั้วรัฐบาลแต่อาจอยู่ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเองคือกระแสความนิยมในการทำผลงานของพรรคก้าวไกลที่ผ่านมาในรัฐสภาและกระแสสังคมซึ่งเป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าก้าวไกลทำได้ดีและมีความโดดเด่นอย่างแท้จริงในที่สุดผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดยังไม่เป็นทางการนับครบทุกเขตหรือ ยี่สิบ อำเภอปรากฏว่าเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์เบอร์สองจากเพื่อไทยคะแนนแตะ สามแสน คะแนนทิ้งห่างคู่แข่งสำคัญอย่างรัชนีพลซื่อและจุรีพรสินธุไพรขาดลอยแม้จะนับ ยี่สิบ อำเภอเสกสิทธิ์ชนะ สิบเก้า อำเภอแพ้เพียงอำเภอเดียวคืออำเภอเมวดีซึ่งเป็นอำเภอบ้านเกิดของเอกภาพพลซื่อเจ้าตัวถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.และส่งรัชนีพลซื่อภรรยาลงแข่งในการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.ร้อยเอ็ดรอบนี้ก็ตามแต่สำหรับภาพใหญ่ของการเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดแล้วเรียกได้ว่าชนะแลนด์สไลด์ก็ว่าได้เพราะเมื่อนำคะแนนสองคู่แข่งมารวมกันก็ยังแพ้เสกสิทธิ์ชัยชนะในสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดของเสกสิทธิ์ภายใต้เสื้อคลุมเพื่อไทยยิ่งเป็นการตอกย้ำความพยายามตามเจ้าของสโลแกนต้องชนะแลนด์สไลด์จากคนแดนไกลส่งผ่านมาถึงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอุ๋งอิ๋งแพทองธารชินวัตรที่นำทัพลงพื้นที่ต่างๆพร้อมขายไอเดียนี้เพื่อโน้มน้าวผู้คนทุกพื้นที่ที่ลงหาเสียงเลือกตั้งนี่ไม่ใช่ชัยชนะเบื้องแรกตามสโลแกนแลนด์สไลด์หากย้อนกลับไปในการเลือกตั้งนายกอบจ.กาฬสินธุ์ช่วงที่ไม่ห่างจากการเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดสักเท่าไหร่นักพรรคเพื่อไทยก็สร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์มาแล้วจากชัยชนะเหนือคู่แข่งทุกราย หรือถ้าจะให้เคลมปรากฏการณ์นี้ไปถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพที่แม้ชัชชาติจะประกาศลงในนามอิสระแต่ภาพสนับสนุนเบื้องหลังไม่อาจปฏิเสธหน่อเนื้อเชื้อไขมาจากการเมืองเดิมจากพรรคเพื่อไทยอีกทั้งชัยชนะจากเวทีสกที่เพื่อไทยเข้าวินมาถึง ยี่สิบ เขตเช่นกันและนี่เป็นเครื่องพิสูจน์คำว่าแลนด์สไลด์มีอยู่จริงโดยผ่านบททดสอบทั้งสนามท้องถิ่นสนามเมืองหลวงที่กำลังลามมาเขย่าขวัญไปถึงสนามใหญ่การเลือกตั้งสสทั่วประเทศเร็วๆนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ